สวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวพี่จะไปตีแพ็ครายวันเช่นเคยนะ สำหรับคิววันนี้ก็ เดี๋ยวเข้าไปดู ก็มีแพ็คใต้น้ำกับแพ็คเงินเขียวนะอย่างอื่นก็ เป็นนั่งรถทัวร์เนาะ โอเคก่อนอื่นไปเปิดแพ็ค JW กันก่อนเลยดีกว่า มาลุ้นดวงกันก่อนเลย ก็ตั้งหน้า เมื่อไหร่เจ้าคอนคาเวเนเตอร์จะครบสักที มามะวันนี้ขอให้ได้แล้วกันเนาะ มาฮึบ โอ้ได้แต่ DNA ม่วงนะครับ โอ้ได้เจ้านก ยูดิโมโพดอนเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ทำ level max ไปแล้วเนาะ โอเคไม่เป็นไรนะครับ แต้ม JW อีก650โอเคเราไปตีแพ็ครายวันกันต่อแพ็ค ก็เดี๋ยวจะเลือก แพ็คตัวใต้น้ำเลยละกันตี4รอบเนาะ ของรางวัล ก็มีตั้งแต่ Legendary ระดับ1นะครับ Super Rare ไปจนถึง Rare เลย โอเค4รอบ รอบแรกเราใช้ เอางี้ใช้เต่าล้วนเลยมา เราไม่ได้แพ้ทางเขาด้วยนะ เดี๋ยวแต่ละรอบพี่จะใช้ตัวเดียวกันหมดเลยเราชาร์จก่อน ของเขามี2 2แล้วเปลี่ยนตัวนะครับตัวแนวปะการังมาแล้วตีมา1แต้มหมดนะเนี่ย โอเค เอางี้เราก็จัดการได้เลยเนี่ย เราก็ใส่ไป3ไป นอนซะ ฟับเรียบร้อย ตัวที่2ตัวน้ำตื้นนะครับเหลือ2ตัวสุดท้ายของเขาน้ำตื้นทั้งคู่2นี้ตีไหม ไม่ตีนะเราตีเลยแล้วกันไป โอ้โหดันป้องกัน2ยังไม่นอนนะเหลือนิดหน่อย ตอนนี้เขามี3 3แล้ว ตีมา3แต้มหมด โอเคเรานอนไป อ๋อเต่าตัวที่2ลงมาก็จัด1ชาร์จไป1แต้มเพียงพอได้เห็นท่าเต่าหมุนในตำนานอีกนะ โอเคตัวสุดท้าย อยู่ที่ว่าเขาจะตีเราหรือเปล่า ตีมาก็ไม่มีปัญหาตีมา4นะครับ ไม่มีปัญหาเรายังมีเต่าสำรองอยู่อีก1ตัว มาแล้วท่าเต่าหมุนในตำนานนะครับ จัดเลยครับ7แต้มไป7แต้มไร้การป้องกัน เริ่มหมุนแล้วนะเริ่มหมุน ฟับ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 ปังเรียบร้อย ชนะไปนะครับรอบแรกใช้เต่าล้วนๆชนะได้เหมือนกันเนาะ โอเค รับ DNA ม่วง50ครับ ไปต่อกันรอบที่2รอบนี้เราใช้หอยล้วนเลย มา ไม่ได้แพ้ทางอยู่แล้ว ชนะทางชาร์จก่อนเลย ของเขา2แต้ม2เปลี่ยนตัวนะครับเหลือ1จะปาเงิน ไม่ทำอะไร ตีเลยไป โอเค2แต้มนอนสิครับอย่างเงี้ย ตัวที่2ของเขาเหลือแต่ตัวแนวปะการังนะครับซึ่งแพ้ทางหอยปลาหมึกเรา ไม่ทำอะไรเราตีเลยเนาะไป โอ้โห ดันป้องกัน2อีกยังไม่นอนนะครับ ตอนนี้เขามี3ไม่ตีเราตีเลยแล้วกันไป มาดูไป นอนซะเรียบร้อย เหลือตัวสุดท้าย มี6แล้วก็ตีมา4นะเหลือ2โอเคเรานอน ไม่ต้องชาร์จแล้วเนาะไม่ต้องใช้ท่าไม่ตายละเดี๋ยวจัดการเลย โอเคแล้วก็ใส่เลย4แต้มไป เข้า2ก็ นอนสิครับเรียบร้อย ชนะไปนะครับในรอบที่2ใช้หอยปลาหมึกล้วนๆเลยชนะได้เหมือนกันนะครับ โอเค DNA ม่วง50ครับ รอบที่3โอ้ของเขาเป็นตัวผสมนะ เราก็ใช้เอาไทโลดีไหมไหวไหม เอาไฮโนดีกว่าเลือดเยอะดี แต่ตีไม่แรงเท่าไทโลนะครับ ไฮโนได้อยู่ เราชาร์จก่อนเนาะ อย่างนี้แหละนะครับมา เราก็ ขอ ชาร์จก่อนเลย มีตัวหนักใจก็คือตัวแนวปะการังตัวเดียว2แต้มนี้เปลี่ยนตัวนะ เหลือ1ไม่ทำอะไรเราก็ขอป้องกันไว้เลยไป อะไรเนี่ย ตอนนี้เขามี3ไม่ทำอะไรนะครับ โอเค ตอนนี้เรามี4ชาร์จไปล้วน ตอนนี้เขามี6 6แล้ว ตีมา6เลยแต้มหมด โอเคเรานอนนะครับ เดี๋ยวเราต้องจัดเลย ต้องกี่แต้มเนี่ย ไม่4ก็5แต้มดูเหมือนจะเป็น5แต้มนะ แล้วก็ชาร์จล้วน เลยแล้วกันไป5แต้มไปนอนซะ ฝับเรียบร้อยตัวน้ำตื้นชนกันแล้ว มี4ตีเปล่าไม่ตีนะ โอเคงั้นเราก็ขอชาร์จโจมตีไป เข้า1แต้ม ได้ตอดนิดนึง โอเค ตอนนี้เขามี6 6แล้ว ไม่ตีก่อ โอเคเราก็ขอชาร์จ4โจมตี4ไป เข้าอีก2ยังเหนียวอยู่ยังเหนียวอยู่ โอ้โห ตอนนี้เขามี8นะ น่าจะตีเรา7โอเคตีเรา7แต้มนะครับ เราก็ นอนสิครับเจ้าไฮโนนี่มีท่าเนี้ยตลกลงมาเนี่ยมันไม่เจ็บท้องหรือไงโอเค มันเหลือ1นะครับ ไฮโนเราก็ต้องจัด2แต้ม ป้องกัน ชาร์จไป2แต้มเข้า1ไปนอนซะเรียบร้อย ตัวสุดท้ายแพ้ทางเรานะครับเขาเป็นตัวน้ำลึก4ไม่ตีงั้นโดนเลย ไปจัดเลยครับ7แต้มไป เข้า5นะครับคำราม แล้วก็ไปกินทรายซะ ฟับเรียบร้อยชนะไปนะครับในรอบที่3ไฮโนล้วนๆก็ชนะได้เหมือนกัน โอเค รับ DNA ม่วง50ครับ รอบสุดท้าย โอเคอย่างนี้เราก็ใช้ไทโลเลย3ตัวไทโลเลือดน้อยนะครับแต่ตีหนัก อ้าวอย่างนี้ ตีได้เลยนะเนี่ยแต้มแรก ใส่เลยกันงงไปนอนซะ ไปปรับเรียบร้อย ตัวที่2ยังคงเป็นตัวน้ำลึกอยู่2แต้ม แล้วเปลี่ยนตัวเหลือ1แล้ว ตีมา1นะครับ โอเค เราต้อง ป้องกันไว้เนาะ 2ไม่ทำอะไรโอเคงั้นเราสละชีวิตละ เขาป้องกัน1เอาไปชาร์จ1กลายเป็น4แต้มนะครับดูซิจะตีหมด4ไหม ตีมาหมด4ไม่ต้องคิดมากอะไร โอเคไทโลตัวที่2ลงมา แล้วก็จัด แล้วก็ป้องกัน ชาร์จไป3แต้มไป นอนซะเรียบร้อย ตัวสุดท้ายแล้วแพ้ทางเราซะด้วย มี4ไม่ตีงั้นโดนเลยนะ ไปกินทราย ไป7แต้ม เขา5นะครับคำรามแล้วก็ใช้หางขุดทราย ฟาบสะบัด ปับเรียบร้อย ชนะไปอีกหนึ่งรอบนะครับรอบสุดท้ายแล้วด้วย ใช้ไทโล ล้วนๆ ไปสุ่มจะได้ตัว อะไร Legendary ระดับ1โอเคได้เจ้าอิชิยอเตกานะครับมา โอเค รับภารกิจรายวัน เรียบร้อยก็จบไปเรียบร้อยนะครับสำหรับการตีแพ็คตัวใต้น้ำนะแต่ละชุดพี่ก็ใช้ พวกตัวเดียวในการลงต่อสู้เลยนะครับใน รอบนั้นๆเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ